ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลัดนะครับอันนี้เป็น EP 2นะครับนะในหัวข้ออ่านคนได้ใช้คนเป็นผมก็จะใช้วิชา ความรู้ทางโหราศาสตร์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือโหงวเฮ้งนะครับนะก็จะเน้นให้แบบง่ายๆเห็นปุ๊บแล้วก็ดูได้เลยนะครับนะเอาละนะครับหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าเห็นใจมากๆเลยนะครับสำหรับชีวิตคู่อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคือหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เกี่ยวเรื่องว่านะแย่แล้วนะครับแฟนเราไม่ให้ทำการบ้านมันมีเหตุผลอยู่นะครับนะไม่ใช่ว่า คนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ตาม ชีวิตคู่นะมันก็มีนะแต่มันมีบางท่านบางครอบครัวนะครับที่มีปัญหาในเรื่องที่เราเรียกกันว่าเซ็กสมดุลนะครับนะก็คือความต้องการทางเพศของอีกหนึ่งฝ่ายกับอีกหนึ่งฝ่ายเนี่ยไม่สมดุลกันบางคนเนี่ยนะครับถ้ามีเส้นนี้มากๆเลยบางคนก็ถือพรหมจรรย์ไปเลยนะอยู่คนเดียวไปเลยไม่ยุ่งกับใครนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะครับนะก็คือบางทีเนี่ยเรามีคู่มีแฟนมีอะไรใช่ไหมเราก็อยากจะเป็นในเรื่องของปกติของชีวิตคู่นะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านใดมีเส้นอย่างที่ผมกล่าวเนี่ย นะเราลองดูแฟนเราซิเขาเป็นอย่างนี้ไหมนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆหนึ่งเลยก็ควรที่จะต้องเข้าใจกันนะครับคุยกัน นะต้องมีข้อตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ลักษณะต่างๆหรือบางคนอาจจะต้องปรึกษานะครับแผนกเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะครับบางคนก็ปรึกษานะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากนะครับนะเอาละเส้นนี้คือเส้นอะไรนะฮะเขาเรียกว่าเส้นสุกแคบนะครับนะเอาละนะครับ เส้นสุกแคบเป็นยังไงนะครับนะคือให้เราวัดอย่างนี้นะครับนิ้วกลางเนี่ยให้เอาตรงกลางนี่นะเป็นที่ตั้งนี่คือให้แบ่งครึ่งนะครับโดยคนทั่วๆไปเนี่ยเส้นก็จะโค้งอย่างนี้บ้างนะอย่างนี้บ้างแต่คนไหนที่โค้งแบบแคบอ่ะแคบคือแคบ แคบห่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยอย่างเงี้ย แคบอ่ะคือไม่ถึงกึ่งกลางเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ร่องนี้ก็ได้นะหรือบางคนแคบอย่างนี้เลยก็มีนะ หรือบางคนอาจจะตรงนี้ยิ่งแคบมากยิ่งความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอะไรตรงนี้จะน้อยนะให้สังเกตดูนะให้เรานึกเอาตรงกลางเนี่ยเป็นกึ่งกลางนะถ้าตรงนี้แคบมากๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นสุกแคบ นะดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของแนวนี้อยู่แล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดแคบมากๆเลยเนี่ย นะครับก็ต้อง คือเข้าใจอ่ะในความรู้สึกของคนอ่ะบางทีมันเรื่องพวกนี้มันไม่เขาไม่ต้องการอ่ะแต่ว่าอีกคู่อ่ะหรือแฟนเราเนี่ยเขาต้องการอ่ะแล้วมันจะอยู่ยังไงจุดสมดุลยังไงบางทีเนี่ยโอ้โหเป็นปียังไม่เคยสะกิดกันเลยก็มีนะครับนะตรงนี้ก็ต้องคุยกันอย่างเดียวนะครับนะก็คือขอให้เข้าใจกันนะครับนะเราก็ดูเราลองดูซิคู่ครองเราหรือแฟนเราเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ถ้า ถ้าต่างคนต่างแคบมันก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดอีกคนนึงแคบอีกคนนึงอิ่ม <laughs> นูนอูมนะเส้นสุกอะไรประมาณนี้แน่นอนเลยชีวิตคู่หรือปัญหาครอบครัวเนี่ยมีแน่นอนนะครับนะก็อันนี้ก็ลองไปปรึกษากันดูนะครับนะเราก็ลองดูตรงนี้เป็นเบื้องต้นนะครับนะอะไรประมาณนี้เอาละนะครับนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมเกตเก้าฮินดูทรอตสวัสดีครับ